มา สำหรับ EP 2 นะคะ โอ้ยเป็น EP ที่รู้สึกว่านางเอกแบบ ยังไงอะยังไม่อยากแบบเขายังไม่ถูกกันน่ะ
ใช่
เขายังเข้าใจกันแบบผิดๆอยู่อ่ะ
ใช่ก็แต่ก็รู้สึกดีแล้วที่เขาได้เคลียร์กันนิดหน่อยเนาะอืม
นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าบางอย่างแต่ว่าพระเอกก็เป็นคนที่ไม่พูดอะไรเยอะนะก็คือแกแบบ
ใช่
ไม่ปฏิเสธไม่อะไรมากมาย
ใช่แล้วแต่จะมองยังไง อืม
ก็คิดว่านางเอกน่าจะค่อยๆเห็นแหละ
เนาะจากคนอื่น
<laughs> จากคนอื่นใช่จะไม่ใช่จากปากหมอกู้หรอก
ใช่ อืมเพราะ
อย่างเรื่องการให้อะไรนะให้ผ้าเย็นกับอะไรนะก็ไปเข้าใจผิดเป็นอีกคนนึง
<chuckles> อ่า เป็นเสี่ยวตู้
พอคนพอหมอตู้จะบอกก็ไม่ทันบอกซะแหละ
อ่า
อย่างเมื่อกี้ฉากสุดท้ายก็ จะให้ทิชชู่เขาสักหน่อยเขาก็ไม่เห็น
กระดาษที่เช็ดเออ อืม
อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นตัวเองเนี่ยก็คือแบบอา <chuckles> อาจารย์กู้ยังไม่ เอาออกมาเลยกระดาษทิชชู่อ่ะคงจะจกเข้าไปเอาเอง
ทำไม
<chuckles> เอากระดาษทิชชู่ออกมา <chuckles>
ไม่อะไรฉันก็จะแบบหมอกู้ค่ะขอซับน้ำตา
เออเออรู้เลยว่าเอ้ากระดาษทิชชู่อยู่ในกระเป๋าเหรอ
อุ้ยคุณจะเอากระดาษทิชชู่ให้ฉันเหรอคะอะไรอย่างงี้รู้เลย
เนาะ เออ
เดี๋ยวเราพูดตั้งแต่ต้นก่อนเนาะต้น EP ก่อนละกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้ก็
อ่า
มาที่ คุณพ่อยอมแอดมิดใช่ไหม
ใช่พอคุณแม่เนี่ยต้องเล่นบทเล่นใหญ่สักหน่อย
คุณ แม่เล่ นละครหนึ่งก็แต่แกก็คงเสียใจจริงๆแต่ว่าก็แบบเติมแต่งเข้าไปให้แบบอลังนิดนึง
อืม ใช่ อืมให้พ่อยอมเข้ารับการรักษาดูอาการเนาะ
ใช่ซึ่งพ่อก็ยอมแอดมิดเนาะแต่แอดมิดก็คือแอดมิดแบบเหมือนที่พี่ยินพูดดูกันเฉยๆทำไมเขาไม่ยอมตรวจก็ไม่รู้เขาก็กลัวเจอหรอหรือยังไง
อืม ดูอาการเฉยๆเนาะ ตอนแรกน่ะอาจจะยังไม่มีไอแบบเป็นเลือดออกมาแต่ทีนี้ล่าสุด
อาการ พอมีใช่ไหมก็เลยเริ่มกลัวใช่
มีก็เลยกังวลใช่ผล
กังวลจนแกจะเอาบุหรี่มาดูดใช่ไหมหมายถึงสื่อว่าแกเครียดเหรอ
ใช่อันนั้นแหละ ใช่ถ้าเครียดนะสูบบุหรี่มันผ่อนคลายอืมถ้าได้นิโคตินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
อืม
ก็เริ่มเครียดเริ่มแบบไม่อยากให้ลูกรู้
ใช่ก็เลย เนาะก็เลยแบบ
แล้วคนที่เป็นลูกอะมันลำบากใจอะคือเราอยากให้พ่อรักษาอยากให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ดื้อ่ดื้อ
ใช
ดื้อมาก
แล้วที่มันตลกก็คือ เรื่องหนึ่งก็คือหมอที่จะเปลี่ยนก็คือ <chuckles> ก็จะเปลี่ยนเป็นคนเดิม
เออ
โคตรฮา
คือนั่นแหละก็คือเหมือนกับเราก็ขาดใจหลายอย่างที่นางเอกแบบไปฟังความข้างเดียวแค่เดินผ่านแป๊บเดียวเองเดินผ่านตอนที่คนคุยเมาส์กันอ่ะแล้วแก
อืม ใช่ อืม อืมแล้วก็
แล้วก็ไปตีความเองแล้วว่า
ใช่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกไม่แก้ตัวไง
ใช่เขา
เพราะ พระเอกก็ยืนอยู่ตรงนั้นไงแต่ก็ไม่แก้ตัวอะไรก็เลย เข้าใจว่าเอ้าคือเรื่องจริงอะไรเนี่ยอืมก็ประมาณนั้น
ซึ่งเราก็คาดเดาว่าที่เป็นที่คนซุบซิบเรื่องนั้นน่ะก็อาจจะเพราะว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของหมอเกา
ใช่
อันนี้ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเดาเอาก่อนเพราะว่าหมอเกามีท่าทีท่าที่แบบ เราก็รู้กันสองคนอยู่แล้วคุณอย่าย้ายเลยเหมือนมีความรู้สึกผิดด้วยในแววตาที่ทำให้พระเอกต้องย้าย
อืมใช่ ใช่ ใช่ก็คืออาจจะเป็นแบบเคสไหนเป็นคนไข้ของเกาซีเนาะแล้วเกิดมีปัญหาแบบในห้องผ่าตัด
ย้ายแผนก อยู่ในห้องผ่าตัด
เหมือนกับทำอะไรผิดพลาดนี่แหละก็เลยขอให้ นักผ่าตัดอันดับหนึ่งก็คือหมอกู้นี่แหละไปช่วย
ใช่ทำต่อ
แต่ก็เลยมันก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย
คือเหมือนกับเคสเนี้ยเคสคุณหมอคนไข้คนเนี้ยคุณหมอกู้น่ะไม่ได้ดูมาตั้งแต่แรกเขาเลยอาจจะไม่ได้มีความรู้กะแบบต่อเนื่องเนาะเร็วรู้อาการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันก็เลยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในไม่
ใช่เหมือนจับจูดนะเว้ย
เออเหมือนจับจุด
เหมือนแบบอยู่ดีเอ้า
กระทันหัน
ต้องผ่าตัด
เอา
แทนเงี้ยไม่รู้อะไรเลยเนาะ
แล้วแบบด้วยความใช่ด้วยความเป็นเพื่อนกันก็เลยในนาทีนั้นก็คืออยากจะช่วยเพื่อนตัวเองด้วยก็เลยพอมันผิดพลาดมาปุ๊บ
ใช่
ก็เลยเป็นคนอื่นก็เลยตาหน้าว่าเป็นความผิดของหมอกู้ซึ่งคนที่รู้ความจริงแท้ๆนะอาจจะมีแค่3คนก็คือหมอกู้
อืม มาเออใช่ ที่อยู่ในห้องเนาะ
หมอเกาแล้วก็รองผอ
เกาซี อ่า
อันนี้คือหรือว่าในห้องผ่าตัดด้วยรวมคนในห้องผ่าตัดด้วยแต่หมายถึงตัวละครหลักที่รู้น่าจะ3คนนี้ทีนี้รองผอก็เลยพยายามที่จะช่วยหมอกู้ตลอดคนก็เลยมองว่าเป็นเหมือนกับลูกเขยคนโปรดอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแกอาจจะไม่ได้มองว่าลูกเขยคนโปรดก็ได้แกอาจจะแค่อยากจะปกป้องคนนี้ไว้เพราะคนนี้ปกป้องลูกสาวตัวเองหรือเปล่า
อืม อืม อืมลูกเขยเออ ใช่ก็เลยแบบว่าแบบไม่อยากให้ออกนะเพราะ
เพราะเธอก็ไม่ได้เป็นคนผิด
อืม เพราะรู้ความจริงไงว่าเออไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองจะออก
ใช่เพราะพ่อรู้ความจริง แต่รู้ความจริงแต่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ด้วยชื่อเสียงของตัวเองและลูกรักลูกตัวเองลูกสาว
ใช่อาจจะหลุดจากผอก็ได้เนาะก็เลยเออ
ใช่ อาจจะด้วยหน้าที่การงาน
หลุดจากรองผอดีกว่าไม่ใช่ผอเออ
รองผอ ผอเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องประชุมที่ถามว่าหมอกู้มีความคิดเห็นอย่างไร
ตอนนั้นเหรอ โอ
เอ้ อคนนั้นน่ะผอคิดว่าอาจารย์หมอ
ใช่ไหมแล้วคนข้างๆนั้นหน้าเหมือนกันเลยนะลูกผอหรือเปล่าวะ
คนนั้นน่ะไม่รู้ว่าลูกผอไหมหรือเป็นอาจจะมีบทบาทเด่นอยู่ในอนาคตอยู่น่าจะเป็นคู่ปรับของพระเอกอยู่เพราะว่าดูจากแววตาเขาแล้วว่าเขาเหมือนเขาไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเท่าหมอกู้พอพูดอะไรแล้วพ่อก็ไม่เชื่อหรือเปล่าคนอาจจะเป็นพ่อพูดอะไรพ่อก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเข้าข้างแต่คนนี้
อืม คู่แข่งกันอืม ใช่ อืม อาจจะเป็นลูกจริงๆนี่แหละ
อ่า
ก็คือลูกที่จะพยายามที่ทำให้เข้าตาพ่อแต่พ่อไม่เลือก
อืม ซึ่งคนนี้น่าจะมีบทบาทในอนาคตคืออาจจะทำอะไรให้หมอกู้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือ
ใช่ใช่ใช่หาทางเนาะ
หาทางที่จะให้หมอกู้เด้งให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้จะมีบทบาทอยู่หรอกดูอยู่
ใช่
ดูทรง
อืมเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องเล็กๆน้อยๆมาแล้วก็คือเขา
เริ่มมีแววตรงแววตามองแบบ
ใช่
ครับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เพราะความคิดเขาไม่ตรงกันเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วก็อีกคู่นึงคู่รองที่เป็นสีสันของเรื่องก็คือคู่ของเพื่อนนางเอก
อ่า
ก็ แบบ
ซานซานเหรอ
ซานซานกับลูกชื่ออะไรกู้เซี่ยวเหรอ
เออ
อะไรเป็นน้องชายของหมอกู้อะ
อ่า
เป็นคู่ที่แบบน่าจะเป็นสีสันของเรื่องเพราะว่าไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากนะแต่ว่าแค่แบบเหมือนจีบกันไปมาแล้วก็มีเรื่องตลกของแบบ
อ่า ใช่ เออ รู้สึกทันกันมากเลย
รู้สึกถือทันกันแต่ว่าไม่ได้ดูมี story อะไรมาก
เออ
แต่เราคิดว่ามันจะมีคู่อื่นอยู่ซึ่งคู่รองอ่ะน่าจะไม่ใช่คู่นี้มันจะมีคู่อื่นอยู่ นั่นแหละน่าจะมีคู่อื่นอยู่นะคะแต่คู่นี้น่าจะไม่ใช่ตอนแรกเรามองเป็นคู่รองแต่มันดูไม่มี story อ่ะ
อาจจะมีในอนาคตหรือเปล่า
อันนี้เป็นสีสันเฉยๆ เหมือนฉันคบมันเป็นเหมือนเด็กน้อยกันไหมเขาชอบใจ feel ว่ายังไม่มีแบบเรื่องราว
หรือว่าค่อย
story ที่เป็นแบบว่าเรื่องราวอ่ะ
หรือว่าค่อยๆปูหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่า
ค่อยๆปูจากคนที่แบบไม่เคยรักกันจริงเนี่ย
อ่า
แล้วค่อยเรื่อยๆค่อยมารักกันจริงทีหลังในอนาคต
อื ม แต่บิวมีความคิดว่าคู่นี้เป็นคู่สีสันเฉยๆคือจะเป็นแค่คู่ที่แบบเป็นกัดกันไปมาให้เราดูตลกแล้วก็มีเป็นเชื่อมแกปของคู่หลักเฉยๆแต่มันจะมีคู่รองบิวคิดว่าต้องมีคู่รองแน่นอนไม่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็นคู่ของหมอเกาไหมหมอเกาอาจจะมีผู้ชายอีกคนนึงโผล่มาไหมเพราะหมอเกาดูมีสตอดูมีเป็นแบบเป็นเด่นอะเขาเรียกว่าอะไร
อืม อ๋อ อ่าหลักรองจากพระเอกกับนางเอก
ใช่เป็นใช่เพราะฉะนั้นบิวคิดว่าหมอเกาน่าจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามาอยู่นะน่าจะมีมาคู่เขาอะ
อ่า
น่าจะมีอยู่เดี๋ยวรอดู
หรือว่าลูกผอนี่ชอบหมอเกาหรือเปล่าวะ
อ๋อลูกผอเหรอ
เออไม่แน่
แต่ลูกผอไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกชายผอไหม
อืม อืม
ต้องมีอีกมันต้องมีอีกคู่หนึ่ง
นอนเราก็เดาไปก่อนใช่ใช่ใช่อาจจะมี
ใช่ ก็ประมาณนี้นะคะใน EP นี้ไม่มีอะไรแล้ว
นอกแต่ในที่แบบฉากจบก็คือเหมือนเขา vlog วิดีโอไหม ก็มีเออ
อ๋อ มันเป็นเหมือนเขาเลือกเขาแบบให้เราดูทุก
ที่เขาบอก
EP เลยเนาะเหมือนกับตอนที่เขาคบกันแล้วอะ
ใช่ เออโคตรดี
เออแล้วก็เล่าถึงเรื่องราวใน EP แต่ละ EP อย่างเช่น EP นี้ก็เป็นเรื่องราวตอน
เออ ให้ที่ประคบกั
ให้ที่ประคบเอ้าคุณให้ฉันเหรอเพิ่งมารู้ตอนคบกันอะไรอย่างเงี้ย
บ อืม เออนู่นเสียวตู้ฉันเลยขอเคารพสามที
เออ แต่เธอเห็นอะไรสามีเคารพสามี
อืม เออ ขอเคารพสามีเฉย
ขี้ชิปขี้ชิป
เออ ก็ดีนะไม่ค่อยเห็นหนังไหนทำแบบนี้นะเนาะเป็นเหมือน vlog แบบตอนคบกันแล้วอะไรเงี้ยเออน่ารักดี
โอเคค่ะ มีอะไรอีกไหมอยากพูดไม่มีแล้วนะคะโอเคประมาณนี้ใน
หมดแล้ว
EP ที่2ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราไปจนจบเลยนะใช่แล้วค่ะใครที่อยากจะดูตัวเต็มๆเนาะไปดูใน
ใช่
VTV ได้นะคะแล้วก็จะแปะลิงก์ให้ข้างล่างเหมือนเดิม
ใช่ครับผม ใช่
ซึ่งที่เราดูจะเป็นเวอร์ชั่นซับ
ซับใช่ครับแต่ตอนนี้
นะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีภาคไทยออกมาแล้ว
มีภาคไทย 2-3 EP แล้ว
ใช่ทุกคนก็สามารถไปเลือกดูได้นะคะว่าจะดูแบบไหนอันนี้เราได้เริ่มต้นเป็นซับมาแล้วก็เลยโอเคดูซับไป
ใช่ เนาะ อืม
ดูซับไปเลยเรื่อยๆนะคะโอเคใครมีอะไรเพิ่มเติมนะคะแนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะ
ครับผม
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะคะ
แล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่ง
กดไลค์โอเค
ใช่แล้วเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะคะและก็ตอนนี้ช่องของเรานะคะมีปุ่มกดสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสามารถสนับสนุนเรานะคะด้วยการกดสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อรับสิทธิพิเศษจากช่องนะคะดูคลิปวิดีโอก่อนใคร
<chuckles> ใช่ สมัครสมาชิกครับผม ใช่ครับผม ใช้อีโมจิเนาะ
ใช้อีโมจิได้นะคะแล้วก็มาคอมเมนต์กันแล้วก็ในอนาคตก็จะมีคอนเทนต์พิเศษให้สำหรับสมาชิกเท่านั้น่นะคะส่วนใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยสนับสนุนกันภายหลังก็ได้หรือสนับสนุนกันด้วยวิธีการดูกดไลค์กดแชร์ก็
อืม ใช ครับผม เนาะ
กดติดตามก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยเนาะ
ใช่ คอนเทนต์ยังดูได้ปกติ
ใช่ทุกสัปดาห์
ทุกอาทิตย์เช่นเคย
ทุกสัปดาห์ <laughs> ทุกสัปดาห์
<chuckles>
โอเคค่ะเจอกัน
เออ
EP หน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ